รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. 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 Salam-salam hai saudaraku, semoga Allah merahmati.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการวิถีรอมฎอนนะฮะโดยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับปีนี้เราจัดขึ้นเป็นปีที่2แล้วครับ
ใช่ค่ะคุณสริฟและปีที่ 2 ปีนี้นะคะ เราจะออกอากาศจนถึงวันที่ 6 กรกฎาคมเลยค่ะ ทางช่อง NBT แห่งนี้ค่ะ
ครับสำหรับช่วงเวลาการออกอากาศนะครับระหว่างวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยเราจะออกอากาศตั้งแต่เวลาตี 4ถึงตี 4:30นะครับส่วนวันศุกร์เราจะออกอากาศตั้งแต่เวลาตี 4:30ถึงตี 5ครับ
และแน่นอนค่ะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ต้องอย่าพลาดค่ะเวลาตั้งแต่ตี 3:30จนถึงตี 4ค่ะ
ครับแน่นอนฮะตลอดทั้งรายการเราจะมีแต่สาระดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ
และช่วงแรกค่ะ ช่วงเปิดบ้านฮาลาลนะคะ กับรองศาสตราจารย์ดรวินัย ดะห์ลันค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้นะคะ ท่านจะมีอะไรมานำเสนอเราบ้างนั้น ต้องคอยติดตามชมในช่วงนี้เลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมฮะต่อด้วยช่วงที่2นะฮะกับช่วง Halal Startup นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผู้ประกอบการนะฮะที่จะพาเราไปรู้จักกับนวัตกรรมและวิธีการนำธุรกิจเราเข้าสู่ตลาดฮาลาลนะครับ
ค่ะและช่วงอิ่มบุญในวันนี้นะคะ พบกับอาจารย์อำพล นะมิค่ะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องรอมฎอนในเดือนนี้ค่ะ
ครับในแต่ละช่วงนะฮะมีแต่ความน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับคุณปตา
ใช่ค่ะคุณซาริฟค่ะ
งั้นเราไปรับชมกันเลยครับ
ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมครับ เรายังอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะฮะ รอบตัวผมนั้นเนี่ย จะเป็นเครื่องมือที่เรียกกันว่าแก๊สโครมาโตกราฟ นะครับ เวลาเรียกเครื่องนี้มันจะมีอยู่2ส่วน ถ้าเราเรียกว่าเทคนิคเนี่ยนะครับเป็นเทคนิคในการตรวจเราจะเรียกกันว่า gas liquid chromatography นะฮะอันนี้เป็นเครื่องเขาเรียก GLC นะ GLC แต่ว่าถ้าเป็นตัวเครื่องเขาเรียกว่า Gas Chromatograph หรือว่า GC นะเพราะนั้นเวลาคนเขาบอกว่าใช้ GC หรือใช้ GLC นั่นถ้าใช้ GC ก็หมายถึงเครื่อง ถ้าใช้ GLC ก็หมายถึงเทคนิคนะฮะเราก็จะได้มีความเข้าใจตรงกัน นะครับ เครื่อง GC ที่อยู่ด้านหลังผมนั้นน่ะ ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีทั้งหมด 6 ตัว นะครับ3ตัวนั้นใช้ตรวจแอลกอฮอล์ นะอีก3ตัวใช้ตรวจกรดไขมันแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็จะใช้สลับกันเพราะว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนคอลัมน์ที่อยู่ในนั้นหรือว่าถ้าไม่เปลี่ยนคอลัมน์นี้ก็จะเปลี่ยนเทคนิค นะก็จะทำให้เราสามารถตรวจได้หลายแบบ นะครับนอกจากตรวจแอลกอฮอล์แล้วเราก็ยังสามารถตรวจสารอื่นๆ ได้อีก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเทคนิคพิเศษ นะที่เราพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล นอกเหนือจากเครื่องพวกนี้แล้วนะครับ เราก็ยังมีเครื่องที่เราเรียกกันว่า HPLC นะ HPLC เนี่ยทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลมีอยู่ 5 ตัว นะครับมีอยู่ 5 ตัวหรือถ้าเราจะนับกันตรงๆเลย กับตัวที่มันไปพ่วงกับตัวอื่นอีกมันก็อาจจะมีถึง 7 ตัวนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือทำไมจึงได้มีมากมายขนาดนั้นเนื่องจากว่า กระบวนการในการตรวจนั้นนะครับของเราได้รับตัวอย่างมาจากหลายกลุ่มอย่างที่บอก นะแล้วเราจำเป็นที่จะต้องตรวจให้ทันกับความต้องการของลูกค้า นะฮะหรือว่าคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและกรรมการกลางนะครับนะฮะผมก็อยากจะเล่าว่าเรานั้นเนี่ยมีการตรวจอะไรบ้าง นะครับในกรณีของการตรวจ ด้วย GC นะหรือ GLC นั้นนะเราตรวจกรดไขมัน นะครับเราตรวจกรดไขมันตรวจกรดไขมันนี้เราก็จะสามารถบอกได้ว่า ในพวกพืช ไขมันพืชหรือไขมันสัตว์นั้นนะครับมันจะมีองค์ประกอบของกรดไขมัน อยู่มากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของน้ำมันพืชนั้นก็จะมีกรดไขมันตัวใหญ่ๆอยู่ประมาณสัก5ตัว นะฮะแต่ถ้าเป็นไขมันสัตว์ก็อาจจะมีถึง40ตัว นะครับเราสามารถที่จะบอกได้ว่า กรดไขมันจากกรดไขมันเราสามารถบอกได้ว่า น้ำมันที่เอามาใช้หรือว่าที่สกัดได้จากอาหารนั้นเป็นน้ำมันที่มาจากไขมันสัตว์หรือมาจาก น้ำมันพืช นะฮะกรณีของไขมันสัตว์นั้นเราก็พอจะบอกได้คร่าวๆว่าเป็นไขมัน จากสัตว์ชนิดไหน นะบอกได้คร่าวๆเท่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสัตว์จาก2กลุ่มยกตัวอย่างเช่นเป็นพวกสัตว์ปีก นะฮะกับพวก สัตว์ที่มันเป็นพวก สุกร อะไรทำนองนี้นะครับเราก็จะทราบโดยทันทีนะครับว่าลักษณะของกรดไขมันจะคล้ายๆกัน นะแต่ถ้าเป็นวัว เป็นแพะเป็นแกะกรดไขมันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง นะเนื่องจากว่าการกินอาหารของมันต่างกัน นะพวกหมูกับพวกแพะแกะเนี่ยมันกินอาหารไม่เหมือนกัน พวกกรดไขมันที่ออกมากับ ไขมันของมันเนี่ยนะครับก็จะต่างกันนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้เครื่อง GC ในการตรวจกรดไขมันนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่เราให้บริการก็คือเรื่องของการตรวจ แอลกอฮอล์ นะครับแอลกอฮอล์นั้นเนี่ย ตัวที่เขาใช้ประโยชน์กันในทางอุตสาหกรรมก็จะเป็นแอลกอฮอล์ที่เราเรียกกันว่าเอทิลแอลกอฮอล์ นะฮะเอทิลแอลกอฮอล์นั้นนะครับนะมันก็จะเป็นองค์ประกอบที่อยู่ในอาหารต่างๆ และก็อยู่ในสุรา นะก็จะเป็นพวกเอทิลแอลกอฮอล์นะครับพอเราตรวจแล้วเราจะบอกได้ว่าปริมาณแอลกอฮอล์ที่เขาใส่เข้าไปนั้นน่ะมันเกินพิกัดหรือไม่ นะเราจะวัดกันที่ประมาณ 0.5 กรัม ต่อ 100 กรัมนะครับถ้าสมมุติว่ามากกว่านี้ก็แสดงว่าเกินพิกัดละ นะแต่ว่าเรายังแยกไม่ออกนะครับว่ามันเป็นกรดไขมันที่มาจากเหล้าหรือมาจากตัวทำละลายที่เป็นแอลกอฮอล์ปกติ นะเพราะว่ามันเป็นแอลกอฮอล์ตัวเดียวกันนะครับในกรณีอย่างนี้เราก็จะต้องใช้อีกเทคนิคหนึ่งที่เราเรียกกันว่า GCMS นะมีการใช้ Mass Spectrometer ทำการตรวจวิเคราะห์ซ้ำไปอีกนะครับกรณีแบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นการตรวจแบบ3มิตินะฮะถ้าเราตรวจด้วย GC มันก็จะตรวจ1มิติเราก็จะเห็นความแตกต่างของกรดไขมันลักษณะแบบเหมือนนิ้วมืออย่างเนี้ย แต่ถ้าเป็น GCMS เราก็จะได้มิติที่2นะครับมิติที่2ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ กรดไขมันอยู่ด้านในอีกทีหนึ่ง ของแต่ละตัวอยู่ด้านในอีกทีนะแล้วถ้าเป็น GCMSMS เราก็จะตรวจในมิติที่3จะเป็น กรดไขมันหรือว่าเป็นพวกสารตัวเล็กๆนี่นะครับที่อยู่ด้านใน อีกชั้นหนึ่ง นะกรณีของการตรวจลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยนะครับในที่สุด จะทำให้เราสามารถที่จะบอกได้ว่า แอลกอฮอล์ที่มาเนี่ยมันมาจากแอลกอฮอล์ชนิดไหนเป็นเหล้าหรือว่าเป็นแอลกอฮอล์ที่มาจากเครื่องดื่ม หรือว่าเป็นแอลกอฮอล์ที่เป็นตัวทำละลายนะเพราะว่ามันจะมีสิ่งที่เราเรียกกันว่าเป็นลายนิ้วมืออยู่ นะในการตรวจสามมิติกรณีอย่างนี้นะครับในการตรวจสามมิตินั้นถ้าสมมติเราตรวจไขมันแล้วก็พอจะบอกได้ว่าเป็นไขมันเนี่ยจากสัตว์อะไรแต่ว่ากรณีการดูไขมันจากสัตว์หรือจากพืชดูมิติแรกก็ทราบแล้ว นะครับ ดูมิติแรกก็ทราบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีของการตรวจ กรดไขมันจากแอลกอฮอล์และก็จาก กรดไขมันเนี่ยนะครับ นะฮะกรณีอย่างนี้เราก็จะทำให้เราสามารถดูแอลกอฮอล์ได้ดูกรดไขมันได้ว่ามาจากพืชหรือสัตว์นะฮะอีก2เทคนิค ที่เราให้บริการก็คือเรื่องของการตรวจเจลาตินและก็ตรวจคอลลาเจนนะนั่นก็จะเป็นเทคนิคทางเคมี นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการตรวจ DNA นะการตรวจ DNA เนี่ยเราก็จะมีห้องปฏิบัติการ2ห้อง นะห้องปฏิบัติการห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องปฏิบัติการบริการวิชาการนะครับเราก็จะตรวจ DNA โดยการใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนะเป็นอีกระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นตรวจ DNA แบบวิจัยนะครับเราก็จะเป็นเครื่องมือที่ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลในกรณีของห้องตรวจ DNA นะฮะเราจะมีห้องค่อนข้างจะพิเศษเมื่อเทียบกับห้องอื่นนะครับการทำเรื่องของฝ้าเพดานทำพื้นอะไรต่างๆนี่นะครับจะเป็นการดีไซน์ แบบพิเศษนะครับนอกเหนือจาก4ตัวนี้แล้วแอลกอฮอล์กรดไขมันเรื่องของเจลาตินคอลลาเจนและก็เรื่องของ DNA แล้วนะครับเราก็ยังให้บริการในเรื่องของการตรวจฟอสโฟลิปิด นะโดยการใช้ตัวที่เราเรียกกันว่า Triple Quad Mass Spectrometer นะหรือในการ ตรวจสารชนิดอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของโปรตีนนะเราก็จะใช้ตัว LC-MS นะที่เราใช้ตัว detector หรือตัวตรวจเนี่ยนะครับเป็น ESI นะอันนี้ก็จะเป็น งานที่เราให้บริการคร่าวๆเรายังมีงานให้บริการทางด้านอื่นอีกนะครับก็อยากจะเชิญชวนพวกเรามาเยี่ยมชมศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับวันนี้ขอเพียงเท่านี้ก่อน วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับกลับมาพบกับผมนะฮะซาริฟคานวรากุลสลามกับช่วงฮาลาลสตาร์ทอัพนะครับท่านผู้ชมฮะปัจจุบันนะฮะผลิตภัณฑ์ในตลาดฮาลาลเนี่ยมีมากมายเลยนะครับที่น่าสนใจวันนี้นะฮะผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์อะไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ฉันชื่อคอริยะซากา เรียกสั้นๆกานะก็ได้ค่ะ เป็นตัวแทนกลุ่มแปรรูปลูกหยีสดาวา ของอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ คือหนูอยากจะแนะนำ สินค้าในกลุ่มก็คือเป็นสินค้าเป็นแปรรูปลูกหยีค่ะ ลูกหยีเนี่ยแปรรูปมีหลายๆแบบ จะเป็นตัวลูกหยี ชนิดตัวทรงเครื่องอะค่ะ ทรงเครื่องไม่มีเมล็ด ตัวกวนหยาบไม่มีเมล็ดอะจ้ะ แล้วก็ตัวกวนหยาบแต่แบบชนิดแห้ง เผื่อว่าลูกค้าสนใจแบบชนิดแห้งค่ะ แต่อย่างหนึ่งเป็นตัวกวนละเอียด มีทั้งลูกหยีสดแดง ลูกหยีสดดำอะค่ะ มีทั้งแบบ สินค้าเสริมพวกเม็ดมะม่วง หิมพานต์นะคะแบบคั่วแบบอบ รวมตัวกันตั้งแต่ประมาณปี 42 ได้จัดตั้งเป็นกลุ่มสตรีสหกรณ์ เพราะว่าได้มีการได้เริ่มตั้งกลุ่มเป็นการรวบรวมวัตถุดิบในภายในหมู่บ้านภายในหมู่บ้านนี่จะมีวัตถุดิบ เยอะมากแล้วก็มีคนในหมู่บ้านเนี่ยเป็นคนที่ว่างงานจากการทำนาทำสวน ก็เลยมาคิดค้นว่าจะทำยังไงจากสตรีเราว่างงาน ให้มาเป็นอาชีพเสริมหารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำมาคิดมาเป็นเอาจากแปรรูป ของผลผลิตในหมู่บ้านมาแปรรูปทำให้คนในหมู่บ้านไม่ว่างงานเลยตอนนี้ อ๋ออยากคิดเคยจะฝากว่าชุมชนไหนที่ว่ามีผลิตภัณฑ์แบบว่าที่มีผลิตภัณฑ์ที่ว่า วัตถุดิบที่เหลือเฟือจากการกินจากการไอเนี้ยเริ่มจากการรวมกลุ่มก่อน สมมติว่าของลูกหยีเนี่ยเริ่มจากว่าทำไม่ได้แปรรูปก่อนเอาจากวัตถุดิบสด ไปขายกับพ่อค้าคนกลางและทีนี้ ทำให้แบบมันไม่ค่อยคุ้มทุนก็เลยมาคิดแปรรูปขึ้นมาจากการรวมกลุ่มขึ้นมาค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมฮะกับ Halal Startup วันนี้นะฮะที่เรามานำเสนอกับผู้ประกอบการนะฮะเขาคงมีไอเดียหรือแง่คิดดีๆนะฮะมานำเสนอกับเรานะครับสำหรับวันนี้นะฮะช่วง Halal Startup ก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งได้ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد. ท่านพี่น้องศรัทธาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้อง ขอชุกร ขอบคุณต่ออัลเลาะห์ตะอาลาที่ได้ให้เรานั้นได้มีลมหายใจให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง ใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้อีกปีหนึ่งในช่วงเวลาของเดือนรอมฎอนที่มาประสบกับเรา นะครับ นอกจากว่าการถือศีลอดที่ถือศีลอดจะ ทำให้เรา ปลดเปลื้องนะครับจากความทุกข์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเรายังส่งผลดีในแง่ของสุขภาพทางกายและสุขภาพทางใจนะครับ สุขภาพทางกายเช่นอะไร ที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซูมูตะซิฮูเจ้าทั้งหลายนั้นจงถือศีลอดจะมีสุขภาพที่ดี ตรงไหนที่ว่ามีสุขภาพที่ดีการถือศีลอด นั่นก็คือ การถือศีลอดนั้นจะทำให้คนที่ เป็นโรค นะครับเป็นโรคประจำอยู่อาจจะเป็นโรคเรื้อรังที่เรียกว่าโรคเรื้อรังเนี่ย มีความสมดุลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในส่วนของ สุขภาพพลานามัยเนี่ย ของเราเนี่ยเพราะอย่างยิ่งพี่น้องมุสลิมเนี่ยโรคที่ค่อนข้างจะเป็นกันอยู่มากนั่นก็คือโรคอะไรครับความดันโลหิตสูง โรคเบาหวานนะครับ คอเลสเตอรอล สูงประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ผมอยากจะใคร่นำมาเสนอที่นี้ก็คือมันมีกลุ่มแพทย์มุสลิมเนี่ยนายแพทย์มุสลิมได้ประชุมกัน นะครับที่เมืองนาซีเราะห์นะครับ โดยที่ทางท่านนายแพทย์หรือว่าดร.นาอิมเนี่ยศาสตราจารย์นาอิมเนี่ยก็ได้มาเล่าให้ฟังบอกว่า เขาไปได้ประชุมทางการแพทย์แล้วก็เป็นห่วงคนที่เป็นโรคเบาหวานได้ประชุมว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานในเดือนรอมฎอนเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างไร เขาก็บอกว่า คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยจะต้องรักษาความสมดุลของน้ำตาลในร่างกาย เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกฝากกับพี่น้องมุสลิมนั้นก็คือ อินทผลัมเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่ท่านนบีได้ ใช้รับประทานแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์มาตลอดเลยว่าอินทผลัมนั้นมันมี ความดีมันมีคุณค่ามีวิตามินมากมายเหลือเกิน แต่ถามว่าคนที่มันก็คือมันก็มีส่วนของความหวานนั่นคือน้ำตาลถามว่าคนที่เป็นเบาหวานนั้นเขาจะในช่วงรอมฎอนนั้นสุนัตให้เราละศีลอดด้วยกับอินทผลัมนะครับงั้นตรงนี้เนี่ย คนที่เป็นโรคเบาหวานนั้นผมอยากฝากไว้อย่างหนึ่งว่า ในสงการแพทย์ดร.นาอิมเนี่ยศาสตราจารย์ดร.นาอิมซึ่งเป็นนายแพทย์นะครับชาวตะวันออกกลางเนี่ยได้ประชุมกันเรื่องของผู้ที่เป็นเบาหวานก็บอกว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย จะ ทางที่ดีแล้วควรจะรับประทานอินทผลัมวันละ1เม็ดหรือ1ผลเท่านั้น ห้ามเกิน จะทำให้รักษาสมดุลในน้ำตาลในร่างกาย อันนี้คือเพื่อสุขภาพมันก็จะฝากบอกนะครับพี่น้องมุสลิมที่บางคนที่โรคอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโรคเรื้อรังนะครับที่รักษาแล้วมันไม่หายขาดดังนั้นก็เราต้องระวังสุขภาพดังนั้นอินทผลัมเป็นสิ่งที่ดีเป็นสุนนะที่ท่านนบีได้บอกไว้นะครับว่าในการทานอินทผลัมเราจะเห็นว่ากองทัพมุสลิมเนี่ย ในขณะที่กองทัพที่เป็นต่างชาติเนี่ย เข้ามาร่วมรบเนี่ยเขาจะมีเสบียงอาหารกันอย่างมากมายมีอาหารสำเร็จรูปอาหารนาโนอะไรมากมายแต่มุสลิมก็มีอินทผลัมใส่กระเป๋ากางเกงชุดทหารไปแล้วก็อินทผลัมเนี่ยกินในขณะที่สู้รบเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีความแข็งแกร่งและสู้รบได้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนที่ทำให้สุขภาพของมุสลิมมันแข็งแรงอันนี้สุขภาพทางกายนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าร้อนนี่ก็ต้องรักษาสุขภาพไม่ให้ไปกำแดดหรือตากแดดจนกระทั่งอาจจะเป็นลมได้แต่ในส่วนของคนที่เป็นโรคเกาต์นะครับ คนที่เป็นโรคเกาต์โรคไตนะครับนี่ถามว่าการถือศีลอดเนี่ยจะทำให้เขามันเป็นโทษไหมโรคเกาต์โรคไตเนี่ย คือถือศีลอดนั้นค่อนข้างจะลำบากก็อิสลามก็อนุญาตให้ ในคนที่เป็นโรคเข้าโรคไตเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายก็สามารถที่จะไม่ถือศีลอดได้ด้วยการนะครับ ฟิเดียทดแทนไปนะครับหรือว่าถือศีลอดในช่วงที่สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนี่คือสุขภาพทางด้านร่างกาย แต่ถ้าเราดูด้านจิตใจนะครับถามว่ามันมีผลต่อทางด้านจิตใจไหมสุขภาพทางด้านจิตใจมีไหม มีครับ ร่างกายของเรามนุษย์ของเราเนี่ยจิตวิญญาณของเราเนี่ยนอกจากร่างกายที่แข็งแรงแล้วเนี่ยในจะมีคำภาษิตของเราว่าอัลอักลุสลิมฟิลจิสมิสลิม นะครับ สติปัญญาที่ผ่องใสในเมื่อร่างกายสมบูรณ์มันเราจะมีสติปัญญาที่ดีร่างกายจะต้องแข็งแรงด้วย อันนี้คือทางด้านกายภาพ เรามาดูทางด้านจิตภาพนะครับทางด้านอารมณ์นะครับทางด้านความรู้สึก คนเราเนี่ยนอกในการถือศีลอดเดือนรอมฎอนเนี่ยนอกเหนือจาก ที่เราจะ ไม่รับประทานนะครับสิ่งต้องห้ามหรือไม่รับประทานอาหารหรือว่าเครื่องดื่มอะไรก็ตามหรือว่าในส่วนที่มันเป็นอวัยวะเปิดที่เป็นช่องเป็นรูอะไรเนี่ยเราก็ไม่นำเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเนี่ยซึ่งทำให้เสียศีลอดเนี่ย เราก็จะต้องรักษาจิตใจของเราไม่ให้มีการอิจฉาริษยา นะไม่มีการ ไม่มีการนินทากันนะครับในช่วงของเดือนรอมฎอน เพราะว่ามุสลิมเนี่ยถ้าเกิดเราทำได้อย่างนี้แล้วปฏิบัติตัวได้ ในเดือนอื่นนอกเหนือจากเดือนรอมฎอนมุสลิมมีความสุขมากเวลาใครต้องการที่จะมาทะเลาะกับเราก็บอกว่าอินนีซออิมเราถือศีลอดนะครับเพราะว่าอารมณ์เราเนี่ยจิตวิญญาณเราจะมีอยู่สามนัฟซูมุตมะอินนะนัฟซูลาวามะนัฟซูอัมมารอ นัฟซูที่ดีที่สุดคือนัฟซูมุตมะอินนะคือนัฟซูท่านสงบคือนัฟซูที่ตอนเวลาเราจะกล้าใจเวลามาลิกินมูตมารอเรามาลาอิกัตมาดูหน้าเราเราก็ดูมาลาอิกัตเนี่ยถ้ามาลาอิกัตดูหน้าเราด้วยความยิ้มแย้มเนี่ยนั่นก็คือจิตวิญญาณอันสงบสุขนั้นได้เกิดขึ้นแล้วเรียกว่านัฟซูมุตมะอินนะ อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่ายาอายุทันนัฟซุลมุตมะอินนะอิรจิอีลารอบกิรอฎิยะตัมมารฎิยะฟัดคุลีฟีอิบาดีวัดคุลีญันนะตีคือถ้าเป็นสรุปความก็คือถ้าเป็น นัฟซูหรือว่าจิตวิญญาณที่สงบอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะเชิญชวนให้มาสู่พระองค์นะครับ ด้วยความปิติยินดีสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องมุสลิมทั้งหลายนั้นประสบแต่การมีสุขภาพที่ดีและขอให้ได้รับผลตอบแทนสวงสวรรค์ในโลกหน้าด้วยเถิดบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Assalamualaikum ya akhi.
ท่านผู้ชมสามารถร่วมกิจกรรมกับทางรายการวิถีรอมฎอนปี 2 ได้นะคะ โดยร่วมแชร์โพสต์รายการวิถีรอมฎอนแล้วโพสต์บนสุดของเพจ The Halal Science Center จุฬาลงกรณ์ University พร้อมแท็กเพื่อน 3 คน และ capture รูปที่โพสต์มาคอมเมนต์บนโพสต์ล่าสุดของทางเพจศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมตั้งค่าสาธารณะนะคะ ทางรายการวิถีรอมฎอนปี 2 จะมีของที่ระลึกจากทางรายการมอบให้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมฮะสำหรับสาระดีๆที่ทางรายการวิถีรอมฎอนนะฮะนำมาเสนอในวันนี้นะครับคุณปตา
ค่ะวิถีรอมฎอนนะคะยังอยู่กับเราตลอดเดือนรอมฎอนในเดือนนี้ค่ะ
ครับซึ่งแน่นอนฮะในแต่ละวันนะฮะเราก็จะมีสาระมากมายนะฮะมานำเสนอแต่ละวันเนี่ยเราจะมีสาระที่ไม่ซ้ำกันเลยนะฮะคุณปตา
น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมและขอย้ำกันอีกรอบนึงนะคะในการติดตามชมรายการวิถีรอมฎอนนะคะเริ่มมีประจำทุกวันเลยค่ะวันจันทร์นะคะจนถึงวันพฤหัสเวลา 4:00 ถึง 4:30 วันศุกร์นะคะเวลา 4:30 จนถึง 5:00 และเสาร์อาทิตย์นะคะ 3:30 จนถึง 4:00 ค่ะอย่าลืมติดตามชมทางช่อง MBT แห่งนี้นะคะ
สำหรับวันนี้นะฮะรายการวิถีรอมฎอนก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกับเราได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Hidup semua bekerja, kadang salah bahkan berdosa. Jangan-janganlah putus asa, ampunan Allah selalu terbuka. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. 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 Salam-salam hai saudaraku, semoga Allah merahmatimu. Salam-salam wahai semua, semoga hidup jadi bahagia. Dalam hidup tiada sempurna, kadang khilaf kadang terlupa. Jangan-janganlah putus asa, ampunan Allah selalu terbuka. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Bila hati terasa sedih, bila jiwa terasa hampa, mungkin kita sudahlah lupa. Berzikir tenangkan jiwa. Dalam hidup semua bekerja, kadang salah bahkan berdosa. Jangan-janganlah berputus asa, ampunan Allah selalu terbuka. Assalamualaikum ya akhi.